สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีในทุกวันศุกร์ที่ผมจะมีโอกาสมารายงานความคืบหน้า แล้วก็ แจ้งกิจกรรมต่างๆ ที่จะขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครอง และท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ในกิจกรรมที่หนึ่งในเช้านี้นะครับ เราได้รับเกียรติจาก องค์การ ปราบปรามการทุจริตภาคเจ็ดนะครับ ใช้สถานที่โรงเรียนบ้านวังสารภีในการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ผ่านการอบรม ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามนะครับ ได้จัดกิจกรรมที่เขตสามนู้น แต่ว่าใช้สถานที่เราในการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้ารับการอบรมครับ นั่นคือเป็นเรื่องที่เราให้ความอนุเคราะห์กับผู้มาใช้บริการครับ ในเรื่องที่สองนั้นจะขอแจ้งการรายงานการจัดกิจกรรมทางวิชาการให้กับท่านผู้ปกครองและท่านคณะกรรมการได้ทราบนะครับ ในช่วงระยะเวลา ที่ผ่านมานี้เราได้จัดกิจกรรมทางวิชาการให้กับเด็กจำนวนสามครั้งแล้วนะครับ ก็พบว่านักเรียนที่เข้าร่วมกับพวกเราเนี่ยในร่วมกิจกรรมเนี่ยก็มีพัฒนาการขึ้นเป็นลำดับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเขียน การอ่าน การเขียนสื่อความ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรียงความ การเขียนตามคำบอกนะครับ แล้วก็การเขียนเรื่องจากภาพ ก็พบว่านักเรียนในห้องแต่ละชั้นนั้นมีพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ กิจกรรมที่จะจัดในเร็วๆวันนี้ก็คือในเรื่องของวันแม่แห่งชาติ อาทิตย์หน้าจะจัดอีกทีหนึ่ง เราก็จะเปรียบเทียบ นะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ท่านได้ทราบถึงพัฒนาการของเด็กนักเรียน เป็นลำดับครับ ในเรื่องที่สามขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองนะครับ ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็เป็นห่วงเรื่อง การ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ก็ขอความร่วมมือกับทุกท่านว่าเด็กนักเรียนถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยให้ท่านได้สอดส่องดูแล ให้ความปลอดภัยกับเด็กด้วยนะครับ ถ้ามีผู้ ติดเชื้อก็กันเด็กให้อยู่ในที่ปลอดภัย แล้วก็กรุณาตรวจ เอ ที เค รายงานให้โรงเรียนทราบ ผมจะอนุญาตให้เด็กได้หยุดนะครับ ถ้ามีผู้ปกครองอ่า ในบ้านติดเชื้อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าตัวเด็กติดเองนั้นหรือว่าท่านสงสัยก็ให้หยุดได้แล้วก็แจ้งมาทางไลน์ให้กับคุณครูได้ทราบนะครับ นั่นคือในสิ่งที่เราเป็นห่วงเป็นใย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ การ ติดตามงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งในบ่ายวันนี้นะครับท่านศึกษานิเทศจะได้มาติดตามการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนเพื่อสอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เน้นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น แล้วก็การปรับตัวของเด็ก ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า สาม อาร์ แปด ซี เราได้ดำเนินการมาเป็นระยะหนึ่งแล้ว บางกิจกรรมเรากำลังดำเนินการอยู่ เพราะนั้นวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่มาติดตาม เรามีความพร้อม และเราเชื่อมั่นว่าแนวทางที่โรงเรียนบ้านวังสารภีทำนั้น น่าจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง และเป็นการยึดเด็กเป็นสำคัญในเรื่องของพัฒนาผู้เรียนนะทั้งในเรื่องของสมรรถนะ ทั้งในเรื่องของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในเรื่องของพฤติกรรมนักเรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ เราจะเดินไปพร้อมกันครับท่านผู้ปกครองครับ รบกวนช่วยดูแลให้กับ พวกเราอีกแรงหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับ สวัสดีครับ
สามนาที